สวัสดีครับ ผมแอดมินฟ้าลำปำนะครับ หลังจากเราไม่ได้เจอกันเป็นเวลาหลายเดือนนะครับ เนื่องด้วยสถานการณ์โควิดนะครับทำให้เราไม่ได้เจอกันนะครับ วันนี้นะครับมาเจอกับแอดมินฟ้าก็มีสิ่งดีๆมาแนะนำให้รู้จักกันนะครับ เป็นผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ของทางลำปำเองนะครับ ซึ่งได้รับความนิยมในขณะนี้นะครับ เป็นตัว เอส พี หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับ หรือ Mega เอส พี หนึ่งศูนย์หนึ่ง นั่นเองนะครับ ลักษณะจะเป็นอย่างนี้นะครับจะเป็นอย่างนี้ ซึ่งตัวนี้นะครับผมแกะแล้วแต่แพ็กเกจจริงๆจะมีที่หุ้มอย่างดีนะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันก่อนนะครับว่าเป็นยังไงนะครับผมแกะให้ดูสูญญากาศอย่างดีนะครับ แปะเป็นจุกยางนะครับตัวนี้ก็จะมีสำลีกันนะครับ เพื่อให้เวลาเราใช้เนี่ยบางทีเราใช้แค่ครึ่งแคปซูลนะครับ เวลาเราใส่สำลีลงไปเนี่ยบางทีเราใส่เข้าไปเนี่ยเราไม่รู้ว่าเม็ดไหนนะครับหรือว่าแคปซูลตัวไหนเราใช้แล้ว แต่ถ้าเราเมื่อมีสำลีเนี่ยเราใส่สำลีเข้าไปก่อนแล้วเราก็เอาแคปซูลที่เราใช้เนี่ยไว้บนสำลีเราจะรู้ว่าแคปซูลตัวนั้นเราได้ถูกใช้ไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูแคปซูลกันข้างในนะครับโอเคผมลืมบอกไปนะครับตัวนี้มีหกแคปซูลนะครับหกแคปซูลนะครับเดี๋ยวเรามาดูแคปซูลนั้นเป็นสีขาวแบบนี้ นะครับนะครับโอเคนะครับแล้วก็มาดูเรื่องสรรพคุณกันสรรพคุณตัวนี้เป็นยังไงสรรพคุณตัวนี้นะครับจะเปลี่ยนไขมันเป็นพลังงานนะครับจะเปลี่ยนไขมันเป็นพลังงาน ซึ่งจะนำไขมันส่วนเกินเนี่ยออกมาใช้ในขณะไก่กำลังตีนะครับช่วยให้ไก่นี่แข็งแรง แข็งแกร่งนะครับบินดีนะครับเวลากินหรือวิธีใช้เป็นยังไงนะครับถ้าไก่ไม่เป็นรองนะครับไก่ไม่เป็นรองเนี่ยให้กินครึ่งถึงหนึ่งแคปซูลนะครับเมื่อไก่เป็นรองให้กินถึงหนึ่งถึงสองแคปซูลได้เลยนะครับหนึ่งถึงสองแคปซูลได้เลยไม่เสียไก่แน่นอนนะครับผมราคาตัวนี้นะครับหกแคปซูลอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาท หนึ่งพันสองร้อย บาทครับมีหกแคปซูลนะครับถ้าสนใจนะครับโทรมาติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด แปด สาม สาม ศูนย์ นะครับหรืออีกเบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง สาม สี่ เก้า แปด สาม นะครับหรืออีกช่องทางหนึ่งคือเป็นช่องทางเพจของlampamfarmเองนะครับคือลำปำขีดเพจหลักบริษัทนะครับทักเข้ามาได้เลยมีแอดมินตอบอย่างแน่นอนนะครับหรือว่า Facebook lampamfarm เองนะครับฝากติดตามนะครับคลิปต่อไปจะเป็นผลิตภัณฑ์ตัวไหนผมจะมารีวิวตัวไหนให้ได้ชมกันนะครับฝากติดตามด้วยนะครับแล้วเจอกันครับผมสวัสดีครับไปแล้ว